สวัสดีค่ะนักเรียนสำหรับคลิปนี้นะคะคุณครูสุนารีจิตสุทธิผลครูผู้สอนวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนวัดช่างเหล็กพิบูลเกียรตินะคะ คลิปนี้คุณครูจะสอน ภาษาพาทีนะคะนักเรียนคุณครูจะสอนภาษาพาที วันนี้เราจะเรียนบทใหม่นะคะ วันนี้เราจะเรียนคุณครูจะสอนบทใหม่นะคะก็คือบทที่ 3 นะคะ ตอนนี้เราเปิดเรียนกันมาประมาณ จำนวนวันที่เรียนนะคะนักเรียน ได้ประมาณ30วันแล้วนะซึ่งหมายความว่าเราเรียนกันไปเดือนครึ่งแล้วนะคะ ซึ่งการเพิ่งเรียนถึงบทที่3เนี่ยก็คือช้าไปนิดนึงแต่ไม่เป็นไรนะเพราะว่ามันเรียนในออนไลน์นะคง ไม่สามารถจะรวดเร็วทันใจคุณครูได้ก็พยายามจะให้เป็นไป ให้ทันนะคะเทอมหนึ่งเราต้องเรียนกันประมาณ8บทนะ ผ่านไปเดือนครึ่งแล้วเรามีเวลาเรียนแค่4เดือนนะที่เหลือก็คงจะไปได้เร็วขึ้นเพราะว่า นักเรียนเริ่มอ่านออกเขียนได้แล้วนะคะ เอาละ นักเรียนคุณครูรอแป๊บหนึ่งนะคะ คุณครูจะไม่เปิดให้ดูหน้าปกแล้วนะนักเรียนเพราะว่าภาษาพาทีเราเรียนกันมาสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่6แล้วนะคะนักเรียนต้องจดจำบางเรื่องที่เกี่ยวกับตัวเองได้แล้วนะภาษาพาทีหยิบเองจ้ะ พอนักเรียนหยิบหนังสือเรียนภาษาพาทีมาเสร็จนักเรียนก็เปิดบทที่3ค่ะ นักเรียนก็เปิดมาค่ะต่อจากของเดิมนั่นเองนะคะนักเรียนเอาล่ะคุณครูคิดว่านักเรียนคงจะเจอแล้วนะคะ เวลาทำอะไรนักเรียนอยู่ป.1 นะต้องฉับไวรวดเร็วนะเพราะว่าวัยนักเรียนเป็นวัยที่กระตือรือร้นนะคะแล้วก็รวดเร็วเอาล่ะมาดู ในหนังสือภาษาพาทีเนี่ยนะคะนักเรียนเขาก็จะเขียนชื่อบทไว้ด้วยเลขไทยเพราะว่ามันเป็นวิชาภาษาไทยนะคะก็ส่งเสริมให้นักเรียน อ่านออกเขียนได้นะคะแม้แต่เลขหน้าก็เขียนภาษาไทยให้ด้วยนะคะ ชื่อเรื่องว่าอะไรคุณครูขยายใหญ่นิดนึงนะคะเลขที่ครูตีกรอบสี่เหลี่ยมไปคือเลข3ไทยนะคะและนักเรียนสังเกตดีๆนะคะว่าเวลาเขียนเลข3ไทยเนี่ย กึ่งกลางมันเนี่ยชนพื้นล่างเหมือนขาหลังเลยนะคะ คุณครูต้องบอกว่าคุณครูใส่ใจกับตัวหนังสือของนักเรียนทุกตัวนะคะแม้กระทั่งนักเรียนเขียนส่งมาทางไลน์นะคุณครูก็ดูนะแล้วคุณครูเขียนบันทึกไว้ ว่าใครเขียนอะไรผิดนะคะแล้วก็เดี๋ยวครูก็จะบอกผู้ปกครองไปในไลน์นะคะเอาล่ะบทที่3ชื่อบทว่าอะไรชื่อบทว่าเพื่อนกันเอามาดูว่าเวลาเราจะเขียนคำว่าเพื่อนกันคุณครูเขียนยังไงนะคะเอาดูนะคะเวลาเราเขียนคำว่าเพื่อนกันเราอ่านว่า พอ คุณครูก็เขียนพอก่อนค่ะ พอเอือสระเอือคือไงก็คือต้องมีสระอีเนี่ยมี2ขีด พอเอือเพือไม่เอกเพื่อ พอเอือเพือนอเพื่อนไม่เอกเพื่อนเห็นไหม ถ้าแบบเนี้ย คุณครูจะเขียนผิดทันที คุณครูกำลังจะบอกนักเรียนว่าเวลาที่นักเรียนเขียนตัวหนังสือ อย่าเขียนตามใจตัวเองนะคะ เขียนตามหลักการอ่านออกเสียง ถ้าเรียนเขียนตามหลักการอ่านออกเสียงที่คุณครูบอกเนี่ยเรียนจะจำตัวหนังสือได้แม่นขึ้น เขียนได้ดีขึ้นอ่าน ได้ แต่จะเขียนได้ดีขึ้นแล้วผิดน้อยลงแล้วจะเก่งขึ้นเร็ว แต่ถ้าเขียนตามใจนักเรียนเองนะคะ อีกนานกว่านักเรียนจะเก่งนะคะเอาดูนะคะ เขียนให้ถูกต้องตามที่คุณครูสอนนะคะ ใครที่ได้เรียนตามคลิปคุณครูถือว่าโชคดีนะคะ ใครที่ละทิ้งตัวตนไม่ยอมเรียนคุณครูก็บอกว่านักเรียนก็จะเสียผลประโยชน์เองนะคะ เพราะว่าคุณครูทำหน้าที่ของคุณครูแล้วนะ ต่อจากคุณครูก็ต้องเป็นหน้าที่ของผู้ปกครองล่ะ ช่วงนี้นะคะ ช่วยกันดูแลบุตรหลานท่านด้วย นะ ต้องอยู่ใกล้ชิดเขา เพราะว่าบางทีเขาไม่รู้นะคะ เขายังเด็กอยู่มาก ก็ต้องดูแลกันไปนะคะ ตามวัยของเขา พอ นักเรียนสังเกตพอพานนะคะ คุณครูลากกึ่งกลางของมันที่เป็นแหลมๆจดบรรทัดบนเลยนะคะ พอเอือสระเอือมีอะไรสระเอือครูสอนไปแล้วว่าจะมีสระเอ สระอือ แล้วก็ออ่างถูกไหมคะ ถ้าอย่างเงี้ยเราอ่านว่าพอเอือเพือ นอเพื่อน แล้วจึงจะไปใส่ไม้เอกเพื่อนนะคะนักเรียน กอะนอกันเราออกเสียงกอไก่ ไม้หันอากาศแทนสระอะนะคะ แต่เป็นสระอะเปลี่ยนรูปอ่ะรู้เท่านี้ก่อนนะครูยังอธิบายอะไรเยอะไม่ได้เดี๋ยวนักเรียนสับสนนะคะ พอเอือนอเพื่อนไม่เอกเพื่อนเพื่อนกันอ่ะบทที่3สรุปว่าชื่อเพื่อนกันนะคะอ้าว ต้องจำได้แล้วนะบทที่3เพื่อนกันเอาล่ะไปดูเนื้อหากันก่อนจะไปดูเนื้อหาเหมือนเดิม คุณครูให้นักเรียนดูรูปก่อน นักเรียนจะสังเกตว่าในรูปนี้มีเด็กหลายคนเลย เดี๋ยวเราไปเรียนรู้ในเรื่องกันนะคะว่าเด็กๆแต่ละคนที่อยู่ในรูปนี้ชื่ออะไรกันบ้าง แต่นักเรียนตอบครูมาก่อนในเรื่องนี้มีสัตว์มีสิ่งมีชีวิตไหมคะนักเรียน คุณครูบูรณาการวิทยาศาสตร์ด้วยนะคะเพราะถึงยังไงก็แล้วแต่คุณครูสอนคนเดียวนะคะ7วิชาคุณครูบูรณาการวิชาอื่นได้ด้วยเพื่อทบทวนให้นักเรียนนักเรียนบอกคุณครูซิว่า ในภาพเรื่องเพื่อนกันเนี่ยมีสิ่งมีชีวิตหลายชนิดไหม คุณครูยกตัวอย่างเช่นชนิดที่1ก็คือมีนก มีนกแล้วมีอะไรอีกคะนักเรียน นั่นแน่ได้ยินนักเรียนของครูหลายคนบอกคุณครูคะมีช้าง ถูกต้องช้างนะคะ นักเรียนช้างมีเพื่อนบางคนอ่านช้างนะคะช้าง ไม่ใช่ช้างนะลูกช้างชออางอช้างไม่โทช้างนะมีช้างสองตัว ก็คือพระเอกนางเอกในเรื่องของเรานั่นเองใบบัวใบโบกนะคะ แล้วก็มีวัวไม่รู้มาจากไหนเหมือนกันนะวัวตัวนี้ ในเรื่องนี้มีวัวโผล่มา แล้วก็มีไก่ด้วยโอ้แล้วก็มีหมาด้วยนะคะหรือที่เราเรียกภาษาสวยๆว่าสุนัข ทุกอย่างนี้ล้วนแต่เป็นสิ่งมีชีวิตรวมทั้งคนใส่เสื้อเหลืองเสื้อชมพูเสื้อขาวเสื้อเหลืองและเสื้อสีฟ้ามี2คนอันนี้ก็เป็นสิ่งมีชีวิตนะคะตามภาพนี้นะคะเอาล่ะผ่านนะคะ แล้วต้นไม้ต้นนี้ก็เป็นสิ่งมีชีวิตเพราะว่ามันเจริญเติบโตได้หาอาหารได้โดยการกินน้ำกินแร่ธาตุนะคะโอเค เอาล่ะ ทุกครั้งก่อนที่เราจะไปเรียนเนื้อหา เราจะต้องมารู้จักคำศัพท์ที่เกิดใหม่ในบทเรียนนี้ก่อนซึ่งคำศัพท์ที่เกิดใหม่นี้เราอ่านกันว่ารู้จักคำนำเรื่องนะคะ รู้จักคำนำเรื่องอ้าวคุณวันนี้เป็นวันแรกที่คุณครูจะเริ่มสะกดให้เพราะว่านักเรียนรู้จักสระเพิ่มขึ้นเยอะมากแล้วนะคะลออูรูไม่โทรู้ วรรณยุกต์คุณครูได้สอนครั้งที่แล้วนะคะวรรณยุกต์มีเสียงสามัญคำว่าเสียงสามัญแปลว่าไม่มีวรรณยุกต์นะคะแล้วก็ไม้เอกไม้โท นะคะเดี๋ยวคุณครูขอลบใช้โหมดปกติก่อนนะคะมีไม้เอกมีไม้โทมีไม้ตรีและมีไม้จัตวาอ้าวรออูรูไม้โทรู้จออะกอจะ เปลี่ยนจากสระอะข้างๆไปเป็นมันหันอากาศข้างบนเดี๋ยวครูจะอธิบายให้ฟังถึงตอนเรื่องเปลี่ยนรูปสระนะคะคออำคำ นออำนำรอเอืองอเรืองไม่เอกเรื่องก็จะเป็นรู้จักคำนำเรื่องนักเรียนมาดูนะว่าครูจะสอนอะไรในคลิปวิดีโอนะคะ อาร์ตเข้ามาเลยลูกอ้าวนักเรียนดูนะคะ คือเวลาที่นักเรียนอ่านตัวหนังสือเนี่ยเราจะไม่อ่านจากภาพนะคะนักเรียน เข้าไปก่อนเราจะอ่านจากตัวหนังสือนะคะกอไอไก่ไม่เอกไก่ จริงอยู่ค่ะนักเรียนสระไอไม้มาลัยคุณครูยังไม่ได้สอนนะคะแต่ว่าเมื่อคุณครูสอนตอนนี้ก็จำค่ะว่าอันนี้คือสระไอไม้มาลัยคำว่าครูยังไม่ได้สอนไม่ใช่คุณครูพี่พูดผิดไปสิคุณครูสอนสระไปหมดแล้วทั้ง32รูป32เสียงเพียงแต่ว่าสระไอเรายังไม่ได้เรียนกันเยอะนะคะเอาล่ะกอไอไก่ไม่เอกไก่นะคะ ลออูกอลูก ชออางอช้างไม่โทช้างอันนี้ก็จะเป็นอะไรคะลูกช้าง อ้าวคำต่อไปสระอูง่ายมากเลยชออูชูนะคะเรียนไปแล้วเรียนไปเยอะด้วย อ้าวไปดูคำต่อไปนะคะสระอเรียนไปแล้วนะคะจอองอจองไม่โทจ้องนะคะจองอจองไม่โทจ้อง ลอองอรองไม่โทร้อง รอเอียกอเรียกสระเอียก็เรียนไปแล้วนะคะรอเอียกอเรียกแต่มันยากขึ้นมีตัวสะกด ก็ค่อยๆเรียนไปค่ะพอเอือนอเพื่อนไม่เอกเพื่อนตัวสะกดคุณครูจะสอนสัปดาห์หน้านะคะดอเอกกอเด็กแต่บทเรียนมันพาไปก็ต้องไปตามบทเรียนค่ะอ้าวคุณครูทวนใหม่นะคะ รู้จักคำนำเรื่องอ้าว ไก่ ลูกช้างชู จ้อง คำพวกนี้เดี๋ยวใช้ในการทำแบบฝึกหัดนะคะร้อง เรียกภาพมันจะเหมือนกันเป๊ะเลยเพียงแต่ในภาพที่เป็นแบบฝึกหัดไม่มีสีแค่นั้นเองเพื่อนเด็กนะคะอ้าวแล้วมี2บรรทัดให้เราฝึกอ่านกันด้านล่างคุณครูจะพาอ่านนะคะพออาพาปอไอไป ตอโอตัวตอโอโต พาไปตัวโตไม่มีความหมายก็อ่านไปค่ะเขาฝึกเราอ่านก่อนนะคะพาไปตัวโต บรรทัดด้านล่างนะคะดูเหมือนจะไม่ค่อยเห็นนะคุณครูสุนารีจะเขียนซ้ำให้นะคะ เนื่องจากมันเป็นการสแกนนะคะ อาจจะสแกนตอนมืดนะเพราะว่า ครูทำงานหลายอย่างนะคะไม่ได้แค่สอนนักเรียนอย่างเดียวอ่ะรออ่ะเรา กออะนอกันนะคะ คำนี้ก็อ่านว่าเราคำนี้ก็อ่านกออะนอกัน เราอ่านยังไงเราเอาเรานะคะสระเอานะคะเรียนไปแล้วนะคะกออะนอกัน ปอเอนอเป็นจะยากขึ้นนิดหนึ่งและคำสุดท้ายนะคะอแอกอแอกไม่ตีแอกนะคะอแอกอแอกไม่ตีแอกมันมีสองคำเรากันเป็นแอกแอกไม่มีความหมายอะไรหรอกค่ะนักเรียนเพียงแต่ว่าเขาฝึกให้เราหัดอ่านนะคะเรา กันเป็นแอกแอก โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ คุณครูสุนารีก็จะสอนภาษาไทยแค่นี้นะคะแค่รู้จักคำนำเรื่องก่อนเดี๋ยวจะมีแบบฝึกหัดที่คุณครูจะสั่งนะคะเอาล่ะคลิปนี้นะคะให้นักเรียนทำยังไงให้นักเรียนหัดฝึกอ่าน โอเค ให้นักเรียนหัดฝึกอ่านนะคะ ให้คล่องนะคะ และเดี๋ยวค่อยอ่านให้ครูฟังทีหลังนะ คุณครูยังไม่ได้ให้อ่านวันนี้นะ ฝึกหัดอ่านให้คล่องก่อนนะคะ เอาล่ะสำหรับคลิปนี้คุณครูขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะแล้วต้องบอกนักเรียนอย่างหนึ่งว่า คลิปนี้นะคะเป็นคลิปที่นักเรียนจะใช้ประกอบในการทำแบบฝึกหัดบทที่ 3 นั่นคือแบบฝึกทักษะภาษา เดี๋ยวคุณครูจะสั่งนะคะ ต่อจากคลิปนี้ เอาล่ะสำหรับคลิปนี้คุณครูขอจบแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณผู้ปกครองทุกท่านและนักเรียนที่ตั้งใจเรียนทุกคน สวัสดีจ้า